Plug ดีกว่า เอา earplug ดีกว่าค่ะนะคะ earplug หนูไว้อยู่ไหนเนาะ แสดงว่าเขาให้เราเป็นผู้นำในการทำงานใช่ไหมคะ <laughs> ส่วนมากถ้าหนูหมั่นไส้เขาใช่ไหม หนูก็จะทำงานที่แบบว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะมาจับ ถ้าเราทำไม่ดีนะคะ หนูก็จะตัดเล็มๆขอบๆไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พี่สุพันธ์แล้วก็เดี๋ยววันเสาร์ อุ้ยตายแล้วดูหน้าหนู เดี๋ยววันเสาร์เขาก็จะมาทำต่อค่ะนะคะ นะเราทำขอบๆไว้ก่อนแล้วเขาก็จะเอาเครื่องตัดหญ้ามาทำค่ะนะคะ <laughs> ก็จะประมาณนั้นค่ะนะคะ เราเป็นผู้นำค่ะ ใช่ถูกต้องแล้ว อือหือ ไปค่ะ โอ๊ยหญ้าอะไรไม่รู้เข้ารองเท้าหนู อ่ะ เห็นเข้ารองเท้าแซวค่ะใช่ไม่เป็นไรแซวเลย ไม่ว่าค่ะนะคะแซวได้ค่ะ หนูไม่ซีเรียสค่ะนะคะ แต่ก็จะเป็นอย่างนั้นค่ะนะคะพ่อบ้านหนูถ้าหนูไม่เริ่มเขาก็ไม่ทำค่ะ ใช่ถูกต้องค่ะนะคะ เอาไอ้นี่อุดหูแล้วรู้สึกแปลกๆค่ะ พี่ก็ใช้ earplug ใช่ ขนาดนอนหนูยังใช้ earplug เลยค่ะ พี่สุพันธ์เพราะว่าพ่อบ้านบางทีหนู บางทีนานเวลา นางเป็นหวัดอย่างเงี้ยโอ้โหนอนกรนนะแบบ นอนหลับไม่ได้เลยค่ะนะคะ ต้องใช้ earplug ใช่ค่ะ เมื่อก่อนตรงนี้หนูปลูกดอกไม้หมดเลยค่ะนะคะ แล้วทีนี้ ประกันนะคะ ประกันเขาบอกว่าเขาจะมาซ่อมบ้านนะคะ หนูก็เลยต้องได้ขุดดอกไม้ออกหมดเลยค่ะนะคะ ประกันยังไม่มาเลยไอ้ยะ แบตเตอรี่จะหมดค่ะนะคะ เดี๋ยวหนูไปหาปลั๊กแป๊บหนึ่งนะคะ พี่สุพันธ์ โอ้โห โลกชีวิตของสาวเลย ว้าวุ่นจังเลยค่ะนะคะปลั๊ก แบตเตอรี่จะหมดแล้วนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวหนูให้พี่สุพันธ์เข้าบ้านดีกว่าค่ะนะคะ เดี๋ยวหนูเอาพี่สุพันธ์เข้าบ้านก่อนค่ะ เพราะว่าแบตเตอรี่จะหมดแล้วค่ะ เอาเข้าบ้านก่อนแล้วก็ เอาไปเอาขออนุญาต วางพี่สุพันธ์ไว้ขอบหน้าต่างนะคะ <laughs> อย่าตกนะ อย่าตกนะ เกาะไว้ดีๆนะคะ เกาะไว้แน่นๆนะ ดูรองเท้าหนูเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวหนูหาที่ชาร์จแบตแป๊บหนึ่ง นั่งขอบหน้าต่างไปก่อนนะคะ เออ พอดีเลยค่ะ ปลั๊ก สายไฟตรงนี้ ยาวอยู่พอดีเลย เตอแป๊บหนึ่งค่ะ ว้าวุ่นมากเลยค่ะนะคะ หนูไม่ได้เตรียมงานค่ะ พี่สุพรรณขอโทษด้วยนะคะ ทีแรกว่าจะชาร์จให้เต็มนั่นเลยค่ะนะคะ แต่ว่าหนูห่วงแต่ไลฟ์สดค่ะนะคะ โอเค เออ อีกแป๊บหนึ่งนะคะ หาที่ตั้งโทรศัพท์ก่อนค่ะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวนะคะ หนูซื้อที่ตั้งโทรศัพท์มาค่ะ ก็จะแปลกๆหน่อยค่ะนะคะ <laughs> แปลกมากๆเลยค่ะนะคะ เอ้า อย่านะ อย่านะ โอ้ย เดี๋ยวหนูอยู่ย้ายที่เลยค่ะ เอ้ย ปัญหาโลกแตก ปัญหาโลกแตกจริงๆค่ะ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วจ้า วิ่งเข้า